เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NT เลียงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกหัวส้วมนักฆ่าต้องมาต่อสู้กับแก๊งสาวๆหัวกล้องใครชนะมั่วใครชนะไอ้เตย
ก็ต้องแก๊งสาวๆหัวกล้องดิวะ
มันต้องพวกหัวส้วมอยู่แล้วของกูเป็นหัวส้วมนักฆ่ามี5 4 5 คนเลยนะเว้ย
โหมึงดูถูกแก๊งสาวๆไปแล้ว
อ้าวอย่างนี้ให้น้องๆคอมเมนต์ว่าใครชนะระหว่างพี่น็อตหัวส้วมนักฆ่า
กับพี่เตยแก๊งสาวๆหัวกล้อง
อ้าวและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับงั้นไปดูกันเลยนี่เตยเดี๋ยวมึงรอดูงั้นมึงเชียร์ฝั่งมึงไปไอหัวกล้องหัวสว่านอ่ะ
เออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงรอดูหัวส้วมกูนักฆ่า
นี่ขุดมาแล้วขุดมาแล้ว
มึงสู้ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมึงรอดู เฮ้ยนี่พวกไหนวะ
ต้องพวกนี้แน่พวกหัวสว่านนักขุด
อ้าวเฮ้ย
นี่ไททันทีวีแมน
ไททันทีวีแมน เฮ้ย บุกมาแล้วบุกมาแล้ว
ยังไง เข้าไปเลยบุกมาแล้วก็เข้าไปเลยอย่ารออ้าว
อ้าวมาจีแมนก็ตามมาว่ะ
จีแมนอะไรด็อกเตอร์
นี่ไง
ไอ้ด็อกเตอร์มาขัดขวาง
<laughs> นี่มึงจะสู้ไหวอะเตย
นี่มาดิ
มึงดูแก๊งหัวส้วมกูด้วยโคตรตึงโคตรอันตรายเวลาของแกมาถึงแล้ว
เตรียมตายเตรียมตายด็อกเตอร์นิสัยไม่ดี
เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์เตรียมตายว่ะ
ด็อกเตอร์นิสัยไม่ดี
อุ้ยแล้วด็อกเตอร์ไม่กลัวด้วยด็อกเตอร์ก็มาดีครับ
อัดเต็มกราฟด็อกเตอร์บอกเกรดมาเยอะ
เฮ้ย
นี่มาแล้ว
ซูมเข้ามาในนี้ว่ะ นี่
เฮ้ยหัวส้วมนิสัยไม่ดีกำลังตีอยู่
นี่มันไอหัวสว่านมึงนี่พวกมึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยกับแก๊งสาวๆป่ะ
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี
โอ้โห
ตีพวกสว่านนี่แน่โดนเลยนี่แน่นี่แน่
แม่งอันตรายว่ะ เฮ้ยดูทรงก็เก่งเหมือนกันนี่ว่ะ
โอ้โหกลางกระบาลเลย
โหตาเหล่เลย
โดนไปดีโดนไปดีสมน้ำหน้า
ตายจนตาเหล่เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันแก๊งสาวๆป่ะ
ก็ใช่ไง
มีหัวสว่านนักฆ่าด้วยอ่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วระวังหัวส้วม
อ้าว เอาพลังของหัวส้วมไปก่อน
ตายแล้ว
เฮ้ย ค่อยๆเข้ามาในห้องว่ะโอ้โห
อุ้ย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 
มึงดูไปเรื่อย
โอ้โหตาย ดีนะปิดประตูทันเกือบไปละ
หลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ โอ้โห มึงมีนักฆ่าหลายคนนะไอ้เตย
มาดิ
แล้วมันก็มีแก๊งสาวๆอีกอ่ะ นี่มันทีวีวูแมนนี่
เฮ้ย เฮ้ยแฮกแฮกแฮกเข้าไป
เฮ้ย มึงบุกถิ่นใครไม่บุกนะบุกหลังเสือนะ
มาดิ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอแน่
เดี๋ยวเจอกันหน่อยนี่ไหนวะนักฆ่า
หัวส้วมนักฆ่ากูอ่ะนี่ เอาไอ้นี่ไปกินก่อนเอาลูกกระจอกไปก่อน
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอผีซอมบี้วะเนี่ย
หัวส้วมตาแดงว่ะโอ้โห
โอ้ยเอาแล้วไง
มนุษย์ไอ้เตย ไม่ไหวขนาดนี้มึงยังไม่ไหวหรอ
สู้หน่อยตีหน่อยตีหน่อยเออฟาดเลย
นี่ไงโอ้ยหลบได้ว่ะ
ลุมมันเลยลุมมันเลย
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยลูกสูบปักตา
ส่วนน้ำหน้า
อุ้ยมันมีใบเลื่อยเตย
คิดว่าจะสู้ได้เหรอนี่เนี่ยตัดแขนไปเลย
โอ้ย ตัดแขนเลยเหรอ
เผาไปด้วย
โอ้โห ยิงลำแสงว่ะ
เผาไปเลยไฟสีฟ้าเอ้ยระวังไฟสีแดง
เฮ้ยมันนี่ไงสวนคืนรออะไรอ่ะ ไหวหรือเปล่า
ตายและสีฟ้าสู้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมันยิงมั่วเพราะตามันบอดปะวะ
ก็น่าจะใช่เอ้ยระวังระวังถังอะไรตก
เอาแล้ว มึงจัดการไม่ได้มึงอย่าหวังเลยจะมาเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวโดนหยุด
หยุด อ้าว
เก่งเก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยม
มีตัวหยุดเวลามาช่วยอีก
เย
คอกวูแมน
้
เอาแล้วไง
รีบจัดการเลย
เอาดาบคืนมา
เออ
<laughs> เอ้า
อ้าวตาไม่บอด
ตาไม่ได้บอด
ผลักลงไปเลยตำ
เอา
จบ
ได้เหลี่ยมนักใช่ไหมมีตัวหยุดเวลาใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยม เป็นไงต่อเลย
ได้
เดินหน้าต่อห้องต่อไป
แฮกว่ะ นี่
เอา
มึงมาเองไหนเตย มึงเจอตัวแรกเลย
ก็มาเด้ตัวแรกเหรอ
หัวส้วมนักฆ่าสีฟ้าเบอร์ 06
06เหรอเดี๋ยวเจอ06
มึงวอนแล้วไง
นี่
มึงมาตายถึงที่ไง
มาดิไม่เคยกลัว
วิ ได้
หัวสวัสดพร้อมบวกนี่ลูกน้อง
เฮ้ย มึงมาช่วยตัวประกันเหรอ
มาแล้วไม่ต้องกลัวนะ
หัวสวัสดวูแมนน่ะ
ไม่ต้องกลัวนะมาแล้ว
ได้
โอเค
เดี๋ยวมึงได้รู้
01เรียก02ระวังตัวด้วย
สถานที่แห่งนี้จะเป็นหลุมศพของแก
โอ้โหเหม็นปากมากเลยมาดิ
มึงพร้อมตายแน่
มาดิ
จะวัดเหรอ
<laughs> ก็มาดิ
พร้อม 1-1กันไปเลยเฮ้ย
นี่ไง11อะไรพวกกำลังตามมา
เอา เดี๋ยว
เอาแล้วนี่ของจริง
อุ้ย ไททันหัวสว่าน
ของจริงเขามาหลังสุด
เอาแล้วไงโอ้โห
โอ้โหนี
อุ้ยแม่งกรีดร้อง่ด้วยอ่ะนี่มาแล้วเปิดดิ 1-1มึงเจอไอ้เขียวกูไปก่อนเลยเตย
มาแล้ว
อุ้ยเตยแม่งอู้
มาดิไอ้เขียวอ่ะนี่แน่
เอาหน่อยดิ
หน้าเหมือนไอ้จีแมนเลยใช่จีแมนเปล่าวะ
ไอ้จีแมนเอาหน่อย
นี่แน่จีแมนเหรอ เอ้ย อุ้ยมีดนิดเดียว
น่าสมเพชเหมือนไททันของแกนั่นแหละ
เฮ้ยเอ้ย
ไททันมึงอะเอาอะไรกูไม่ลงหรอก
โอ้
อุ้ยโอ้โหมันใช้พลังเสียงว่ะ
นี่แน่นี่แน่สมน้ำหน้า
ได้
พวกนิสัยไม่ดี
นี่ไง นี่ไง
พวกรังแกคนอ่อนแอ
ตัวเล็กกว่ากูชอบอุ้ยอะไรวะ
สู้หน่อยนี่แน่
อุ้ย
อย่ามาทำเพื่อนเรานะ
ไอหัวกล้องเหรอ นี่แน่
สู้มันสู้มันอย่ายอมแพ้นะ
สู้ไหวว่ะ ก็กดไลค์ดิ แต่ก่อนอื่นฉันได้น้องชายของแกแล้วตอนนี้ฉันจะจัดการแกเพื่อหัวส้วมเพื่อนของฉัน
มาเลยนี่แน่
อุ๊ย
อย่าคิดว่าจะสู้ได้
ใครวะ
นี่แน่
เฮ้ยเอ้าไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ
อ้าว
เพื่อน
ไม่รู้พวกเดียวไม่พวกเดียวกันแต่ใส่หมด
โอ้โหอุ้ย ทีวีวูแมนก็มาช่วยอ่ะ
ยิ้มแล้วมาเลยสมน้ำหน้านี่แน่
ได้อุ้ย ใครยิง แก๊งสาวๆจริงๆว่ะ
แสงสีฟ้า นี่แน่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นี่ไงช่วยหน่อยเพื่อน
เผาไปเลยมีตัวป่วยไม่เลือกข้าง
เป็นกำลังใจ ให้พี่เตยไหม
ต้องเป็นกำลังใจไม่ไหวแล้วกดไลค์เลยรัวๆเลย
ดูทรงไม่ไหวแล้วกดไลค์ป่ะ
นี่มาแล้วนี่แน
กดไลค์มึงก็ไม่ช่วยว่ะ
่ ต้องช่วยดินี่ไง
ไลค์มันไม่มากพอมันไม่เยอะหรอก
แทงตามมันไปเลยช่วยเราชนะ
นี่ เจอตัวสีฟ้ากู
พวกหัวส้มนิสัยไม่ดีต้องแพ้ไป
อยู่ในโลกจินตนาการกูซะ โลกมิติว่ะ เฮ้ย
มาเลยไหน
ภาพหลอนไง
หลอนเราเดี๋ยวเจอกันหน่อย
มึงก็ลองหลุดออกไปให้ได้ดิ
มันหลอก
จากมิติกูอะ
เดี๋ยวเจอกันนี่กำลังจะออกไปละนี่แน่
อุ้ย นี่เจอพลัง
สู้มันเลยหัวสวัสดอย่ายอมแพ้นะ
เห็นภาพหลอนนะสิ
ทนไม่ไหวแล้วนะ
นี่มันนี่ซะ
จัดการมันเลย
เฮ้ยแม่งตามว่ะ
อ้าว เกือบ
เกือบ
เฮ้ย
โหมึงดูศพเลียงลาย
โมโหแล้วนะข้างหลังระวัง
ลงไปซะไอ้โง่
โอ้ยตายแล้วตายไหมเนี่ย
มันอยู่ในมิติ
อะไรใครกินอ่ะ
ไททันมากินซา งำ
ไททันเป็นเพื่อนนี่แน่ ตื่นได้แล้ว ปลุกจากฝัน
<laughs>
งงเลยที่นี่ที่ไหน
สวัสดีเพื่อน เราเพื่อนในไง
ฮะ
เอาน้ำหน่อยไหมนี่ไง
โอ้โหมันใช่เวลากินน้ำไหมเนี่ยมันถึงเวลาต้องไปสู้
เฮ้ย เฮ้ยไม่นะเฮ้ย มันไม่เชื่อเหรอวะอุตส่าห์สร้างภาพหลอน
ตายไหม
มันรู้ทันว่ะ
ฮะ
ฮะ มันกำลังหลุดจากภาพหลอนของข้า เฮ้ยมันหลุดจากภาพหลอนแล้ว
มาดิใครตายเนี่ย
อุตส่าห์สร้างภาพหลอนเป็นคนดี
เมื่อกี้ที่ฟันคือใครอ่ะ
คือเพื่อนที่กูสร้างภาพหลอนไง
โอ้ยมาดินี่แน่ ต้องช่วย
จะไปไหนจ้าที่รักจ๋า
ต้องช่วย ต้องช่วยนะโอ้โหตายอีกแล้วรอบสองแล้วโอ้ยส่งมาอีกเอ้ย
นี่ไง เฮ้ย
นี่ไงภาพหลอนของ
ภาพหลอนหัวหน้า คุณสามารถช่วยฉันได้
ช่วยยังไงอ่ะ
ภาพหลอนของคอกวูแมน
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะผี
ทำไม
ผีหลอก
ทำไม
เฮ้ยผีนาฬิกา เฮ้ย
ทำไมคุณไม่ทำทำไมไม่ช่วยพวกเรา
เอออย่านะ แต่โอ๊ยอะไรเนี่ย
เห็นภาพหลอนซะ
โอ้ย
ภาพหลอนจะกลืนกินจิตใจมึง
อย่านะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะอ้าวอะไร
ภาพหลอนจะกลืนกินเข้าไปในจิตใจ
อย่าไปเชื่อนะตื่นตื่นตื่น
ตายซะ
ตื่น เอ้ยไอ้06ไอ้ 06นี้ใส่ไม่ดี
เฮ้ย นี่คือพลังของภาพหลอนอุ้ย
นี่แน่ตะปู
อุ้ย อะไรวะ
อย่ามาทำเพื่อนฉัน
ใครมันยิงตะปูมาวะ
ให้มารู้สมั่ง
เฮ้ย
ทำเพื่อนข้า เองอย่าหวัง
ผมแค่เป็นนักปืนครับ ไอ้กะหลองนี่นะ
ไม่ไหวละ
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหัวส้วมนักฆ่าสู้กับแก๊งพวกสาวๆเป็นไงสุดท้ายไม่ไหว
ไม่ไหวเลยเดี๋ยวต้องสู้น้องๆต้องกดไลค์นะช่วยกันกดไลค์แก๊งเราจะได้ชนะแก๊งสาวๆเราอะ
ขนาดแบบหัวส้วมใช้ภาพหลอนก็หลอนกันหมดเลยอ่ะไหวตรงไหนวะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมาช่วย
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย